ลื่นหัวแตกแล้ว <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Zabb ทูทูทู เอาละฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงว่าผมต้องอโลนฮะใช้เดี่ยวหาอยู่คนเดียวพ่อพี่อ๋อมครับละครสิบแปดเรื่อง <laughs> ไม่เป็นไรวันนี้ผมทำให้คุณผู้ชมเนี่ยบันเทิงได้ครับ แล้วก็วันนี้ฮะคุณผู้ชมครับเราก็อยู่ที่นี่เลยสนามการกีฬาแห่งประเทศไทยครับแล้วก็กีฬาวันนี้ครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักนั้นเป็นกีฬาอะไรรู้ไหมฮะลองใบ้ดูเป็นกีฬาไทยเดิมๆประเพณีไทยแล้วก็เวลาเราจะไปอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องพูดคำว่าตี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 ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ว้าย เฉลยอะไรก็ได้วันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำความรู้จักกับกาบัดดี้บีชครับเอางงงงงงเลยกาบัดดี้บีชมันจะเป็นยังไงแต่ผมบอกตามตรงนะฮะว่าวันนี้เราจะไปคุยกับทีมชาติฮะเหรียญเงินสี่สมัยครับไปดูกันดีกว่าโอ้ยเธอรออยู่แล้ววันนี้ผู้หญิงด้วยโอ้ยอร่อยแล้ววันนี้ <laughs> น้องครับน้องครับ ไม่ต้องไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดพี่มาทุกวันโอเค ไปไปไป เย้ เอาละคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็อยู่กับน้องกฤติยา กวงขุนทดหรือว่าน้องอิ๋วครับนักกีฬากาบัดดี้บีชแชมป์เหรียญเงินสี่สมัยน้องอิ๋วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ เราได้เจอตัวเป็นๆแล้วนะครับน้องอิ๋วถามก่อนเรื่องของประวัติความเป็นมานี่คือน้องอิ๋วเป็นคนที่ไหนฮะถามก่อน
เป็นคนปาจีนค่ะ
เป็นคนปาจีน อยู่ที่ปาจีนแล้วรู้จักกาบัดดี้เลยป่ะฮะหรือยังไงฮะ
ไม่ค่ะ คือตอนเข้ามาเรียนที่กรุงเทพค่ะแล้วก็
อ๋อถึงจะรู้จัก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ถึงมารู้จักตอนมห้า
รู้จักได้ยังไงฮะ
ก็พี่เฟิร์สค่ะหรือพี่เฟิร์สหรือเอ่อโค้ชทีมชาติปัจจุบันนะคะคือเข้ามาสอนก็เริ่มรู้จักตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เริ่มเล่นมาเรื่อยๆแต่ยังไม่ได้ติดทีมชาติเลยค่ะ
เออ อืม
ก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นมาประมาณเจ็ดแปดปีได้ค่ะถึงมาติดทีมชาติ
อืมเจ็ดแปดปี
ค่ะ
ตอนเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วใช่ไหมฮะเข้ามาอยู่กรุงเทพได้ไงฮะ
ใช่ค่ะ ก็ ตอนแรกคือก่อนที่จะมาเล่นกาบัดดี้คือ
เอาไม่ใช่ขึ้นรถมาเหรอฮะ
<laughs> หนูเป็นนักวอลเลย์มาก่อน
เล่นวอลเลย์มาก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแล้วทำไมถึงมาเล่นกาบัดดี้อ่ะทำไมไม่เล่นเอาทางวอลเลย์เพราะว่า
ก็ตอนแรก
รูปร่างน่าจะไปทางนั้นมากกว่า
ตอนแรกคือเล่นควบคู่กันมาเลยค่ะ
มืออะไรฮะตอนเล่นวอลเลย์เป็นตำแหน่งอะไรฮะ
บอลเร็วค่ะ
บอลเร็ว
ค่ะ
ไอ้ถามเรื่องรางวัลก่อน รางวัลที่ได้รับมามีอะไรบ้างครับอิ๋วฮะสำหรับกาบัดดี้
อืม ก็คือได้เหรียญเงินมาตลอดเลยสี่ปีแต่ว่าปีแรกที่บาหลีหนูไม่ได้เล่นนะคะ
อืม อืม
อืมเพิ่งมาเล่นปีที่สองครั้งที่สองที่ประเทศโอมานค่ะ
โอ้โหตอนนั้นเป็นไงฮะภาคภูมิใจกับตัวเองไหม
ภูมิใจค่ะ
เหรอตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก ตอนนั้นตอนนั้นเราที่ได้เหรียญเงินเราไปแพ้ทีมชาติไหนฮะ
อินเดียค่ะ
อินเดีย แล้วก็สำหรับกีฬาชนิดนี้เข้ามาเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ด
ค่ะ
อายุสิบเจ็ดเริ่มเล่น
อืมก็เริ่มเล่นแล้วค่ะเริ่มออกไปแข่ง
ไหวไหมเนี่ยน้ำขิงสักแก้วก่อนไหมหรือไง
ก็เริ่มออกไปแข่งเอ่อกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
อ่าฮะ
กีฬาแห่งชาติอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับพอเข้ามาในกรุงเทพก็เริ่มเล่นเลย
ใช่ไม่ไม่
ใช่ไหมฮะ
หนูเข้ามาอยู่กรุงเทพก่อนอ่าประมาณอายุสิบหกแล้วก็มารู้จักกาบัดดี้ตอนสิบเจ็ดปีค่ะ
สิบหก เขาเป็นชมรมหรือยังไงมีใครมาชักจูง
ตอนแรกตอนแรกก็เข้ามาเขาแค่มาแนะนำให้รู้จักกีฬานี้เฉยๆค่ะแล้วก็เออเริ่มเขาก็เริ่มเข้ามาทำทีมแล้วก็เริ่มหัดเล่นกันมาเรื่อยๆตอนนั้นเล่นกันแค่เจ็ดคนแปดคนเนี่ยค่ะ
ยังไม่ค่อยแพร่หลาย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะในไทย
ใช่ค่ะ
พอจะทราบไหมฮะเรื่องต้นกำเนิดของกีฬากาบัดดี้เขามีต้นกำเนิดมาจากไหนรู้พอจะทราบไหม
อืม มาจากประเทศอินเดียค่ะ
กาบัดดี้เห็นได้ยินตามข้อมูลก็บอกว่ามันจะเป็น กีฬาเกี่ยวกับประเพณีไทยบ้านเราก็คือตีจับใช่ไหมฮะ
ค่ะก็ในไทยเราก็จะเรียกตีจับแต่ถ้าเป็นประเทศอื่นเขาก็จะมีชื่อเรียกของแต่ละประเทศแต่คือสากลแล้วเขาจะเรียกกาบัดดี้ค่ะ
อืม เพราะอะไรฮะถึงสนใจเลยสำหรับกีฬาชนิดนี้เพราะอะไร
อืมถ้าพูดถึงว่าสนใจเลยถ้าเอ่อหนูคิดว่ามันมันท้าทายมันสนุกมันมันมันเร้าใจกว่าเล่นวอลเลย์
มันเร้าใจกว่า
<laughs> มันเป็นกีฬาปะทะค่ะ
ตอนนี้กี่ปีละรวมทั้งหมด
ประมาณสิบปีได้แล้วมั้งคะสิบกว่าปีแล้ว
แป๊บหนึ่งโทษทีจุนหน่อย น้องไม่ไหวแล้วเนี่ยสิบกว่าปีที่เล่นกาบัดดี้
สิบปีได้มั้งคะ
เหรอ
ค่ะ
พ่อแม่สนับสนุนไหม
ก็ตอนแรกก็ไม่สนับสนุนมัน
อ่าเขาว่าไงครับเขาไม่สนับสนุน
ก็มันเป็นกีฬาปะทะแล้วมันคือมันรุนแรงอะค่ะเออื
อ ม
เป็นกีฬาต่อสู้ไงค่ะ
อ
แล้วตอืนแรกหนูเล่นวอลเลย์มันก็คือมันก็ไม่ได้
ม
เจ็บอะไรมากมายแต่พอเล่นกาบัดดี้มันก็จะมีเจ็บบ้างเพราะมันเป็นกีฬาปะทะเป็นกีฬาต่อสู้ไงค่ะ
เขาบอกว่าไงฮะ
เขาก็ไม่ให้เล่น
เหรอเอาแล้วเราทำไงอ่ะดื้อรั้น
ก็หนูก็บอกว่าก็ก็หนูอยากเล่น <laughs> ก็เล่น
อ้าว
คือพอเราเล่นมามันก็ประสบความสำเร็จในตัวเรากับตัวเราไงค่ะเขาก็เออก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม บาดเจ็บหนักสุด
เอ็นเข่าขาด
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็เข่าบิดพอโดนเปิดแล้วหนูบิดตัวเข่ามันก็เอ็นด้านในมันก็ยืดออกมันก็แล้วหนูก็ทนเล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ขาดค่ะ หมอก็หลอกให้ผ่าหลายรอบแล้วแต่หนูยังไม่ผ่า
ปัจจุบันนี้ก็ยัง
ยังไม่ผ่า
ยังไม่ผ่า
จะผ่าแล้วค่ะ
จะผ่าแล้ว
ค่ะ
แล้วก็สำหรับเสน่ห์นะฮะสำหรับกีฬาชนิดนี้คืออะไร
ชิงไหวชิงพริบกันนะคะ
อ่าฮะ
แบบเออใครคือ สติปัญญาแบบ เร็วกว่าอะไรเงี้ยใช่ค่ะมันต้องคิด
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
คิดตลอดเวลาว่าจะเอายังไงถึงจะชนะเขาจะทำไงถึงจะได้เขาตีตัวเขาได้ถึงจะเปิดเขาได้อย่างเงี้ยมันต้องคิดตลอดเนี่ย
อืม แล้วสำหรับแมตช์ไหนที่การแข่งขันของเราเนี่ยประทับใจมากที่สุด
แมตช์ที่ประเทศโอมานนะคะครั้งแรกที่ไปเล่น
ประทับใจเพราะว่าอะไรครับ
มันเป็นแมตช์แรกค่ะแล้วก็ซ้อมหนักมากทุ่มเทแบบ กันมากนะคะเป็นแมตช์ที่ ประทับใจมากแบบใช่ค่ะ
ประทับใจ แล้วก็เราได้รางวัลเหรียญเงินมาทำให้
ใช่
พ่อแม่เราภูมิใจด้วย
ใช่ค่ะ
จากก่อนหน้านี้พ่อแม่ไม่สนับสนุน
ใช่ค่ะ
พอได้รางวัลแรกปั๊บพ่อแม่สนับสนุนทันที
ค่ะ
แล้วก็ถ้าพูดได้ว่าในวงการกาบัดดี้เนี่ยในประเทศไทยของเราเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันนี้เป็นที่แพร่หลายหรือยัง
ก็ มันก็แพร่หลายมากขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่มากไม่มากเหมือนกีฬาอื่น
ในในในประเทศในทีมชาติหรือว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาเขามีไหมฮะ
มีค่ะเพราะว่ามีค่ะถ้าไม่มีก็แข่งเยาวชน
มีใช่ไหม
ไม่ได้แข่งกีฬาแห่งชาติไม่ได้อะไรเงี้ยมีมี
มีเยอะ มีเยอะด้วยใช่ไหมฮะเอาอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ
เยอะค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเรื่องของกฎกติกาผมเริ่มจะงงแล้วล่ะเรื่องแท็กเรื่องของศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่ายังไงเห็นบอกว่าวันนี้มีน้องๆมาร่วมด้วยในรายการด้วยนะฮะใช่ไหมฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเรื่องของกฎกติกามารยาทในช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับไป
แซบสาระ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กีฬากาบัดดี้ได้รับการบรรจุเข้าแข่งขันในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเอ็ด ณ กรุงปักกิ่งประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นครั้งแรก โดยมีจีน ญี่ปุ่น อินเดีย บังคลาเทศ ปากีสถาน และเนปาล ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับสนามนี่กาบัดดี้นะครับเรื่องของกฎกติกาในการเล่นหรือการแข่งขันเนี่ยมันยังไงฮะ
แต่ละฝั่งมันจะมีผู้เล่นหกคน
อืม
ผู้เล่นตัวจริงจะมีสี่คน แล้วก็มีสำรองอีกสองคน
ครับ
เล่นเราจะเล่นครึ่งละสิบห้านาทีค่ะ
ครับ
เล่นสองครึ่ง ก็จะมีเวลานอก เวลานอกก็คือเราจะขอได้สามครั้ง
ครับ
พร้อมกับการเปลี่ยนตัว
ครับ
ก็คือได้แค่สามครั้ง แล้วก็จะมีช่วงเวลาพักครึ่งห้านาที
อืมพูดง่ายๆคือการแข่งขันรวมทั้งหมดก็คือ
สามสิบนาที
สามสิบนาที
สามสิบนาทีคือ จบเกม
จบเกมสี่คนเปลี่ยนได้ตลอดไหมฮะในสิบห้านาที
สามครั้ง
สามครั้งคือยังไงก็ได้
ใช่ค่ะ ก็คือสามครั้งนี่คือขอเวลานอกพร้อมกับการเปลี่ยนตัว
ทั้งหมดสามสิบนาทีหรือว่าครึ่ง
ครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่งละสามครั้ง
อ๋อสิบห้านาทีได้สามครั้งเพราะนั้นการแข่งขันรวมก็ได้ทั้งหมดหกครั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมา
ได้ค่ะ
เหนื่อยง่ายไหมฮะเหนื่อยง่ายไหม
ก็ถ้าฝึกนานก็
ไม่จะมาวิ่งในหัวใจพี่เนี่ยเหนื่อยไหม
<laughs>
<laughs> ตำแหน่งของผู้เล่นเนี่ยมีตำแหน่งไหม
มีค่ะ
สี่คนมีตำแหน่งอะไรบ้าง
อ่าก็คือ จะมี corner สองฝั่งก็คือ corner ซ้าย corner ขวาแล้วก็จะ
corner ก็คือมุมซ้ายขวาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ in สองคนก็คือ in ซ้าย in ขวา
inn คืออะไร
ก็คือตัวใน
โรงแรม
ตัวในค่ะก็คือจับเขาจะจับมือกัน
ตัวใน อ๋อ
สองฝั่งก็คือเป็นคู่ไงค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็สำหรับฝ่ายรุกแล้วก็ฝ่ายรับเนี่ยทำหน้าที่แตกต่างกันไหมฮะ
แตกต่างกัน
ยังไงเอ่ย
ก็ฝ่ายรับก็คือ ฝ่ายรับเราก็คือจะมีสี่คนใช่ไหมคะก็จะให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามารุก
อืม
เราก็ ยืนโซนรับแล้วก็ คือสามารถเปิดจับได้ ก็คือเราก็จะได้แค่แต้มเดียวเพราะว่าเขาเข้ามารุกแค่คนเดียวแต่ถ้าเป็นฝ่ายถ้าเราเป็นฝ่ายรุกถ้าเราเข้าไปรุกเราก็จะไปคนเดียวเหมือนกันแล้วก็เราจะสามารถการการทำแต้มก็คือถ้าสัมผัสได้กี่คนก็จะได้คะแนนเท่านั้นเลย
อืม อืม อ๋อการจะเข้าไปรุกนี่คือยังไงฮะต้องจะลุกต้องต้องยังไงฮะต้องวิ่งไปเลย
ก็ ก็เดินก็แล้วแต่ค่ะก็แล้วแต่จะวิ่งก็ได้มันการวิ่งเข้าไปก็คือจะมีการลุกเร็วก็มี
อือฮะ
เดินเข้าไปแล้วก็อาจจะคิดก่อนแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
พี่ตอนเล่นเด็กๆเนี่ยเวลาเราจะเล่นเนี่ยตีจับใช่ไหมพี่จะไปขาเดียวตีจับ
ใช่ ไม่อันนี้ไม่ขาเดียวค่ะอันนี้ไปสองขาเลยค่ะ
ไม่ขาเดียว สองขาเลย
คือก่อนจะข้ามเส้นเนี้ยค่ะเราต้องเปล่งเสียงว่ากาบัดดีกาบัดดีกาบัดดีเข้าไปใช้เวลาลุกสามสิบวิ
กาบัดดี้ ยาวอย่างนี้กาบัดดี้อย่างนี้หรือว่ากาบัดดี้กาบัดดี้กาบัดดี้
ไม่ไม่ กาบัดดีกาบัดดีกาบัดดีมันจะเว้นช่วง
กลับกลับไปดิกลับไปดิกลับกลับเฮ้ยกลับไปเฮ้ยกลับไปดิเฮ้ย
อ่ะ ก็ได้ ก็ได้
ไม่ใช่ <laughs> กลับไปดิกลับไปดิอย่างนี้เปล่งเสียงในสามสิบวิ
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่มีเวลาเข้าไป
เข้าไปลุกเราจะทำอะไรก็ได้จะเตะก็ได้จะใช้มือสัมผัสหรือจะใช้เท้าก็ได้
ผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นกำลังแบบ วิ่งวิ่งอยู่เตะเลยได้เลย
ใช้เท้าได้ค่ะ ใช้เท้าได้แต่ ห้ามใช้แบบมวยไทย ต้อง
อ๋อ
back kick front kick อะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ก็โอ้โหก็เจ็บกันดิฮะ
เจ็บไงคะกีฬาปะทะ
ว้ายจริงเหรอแล้วคือยังไงฮะเขาแบ่งยังไงให้ลุกให้รับยังไงหรือว่าแล้วแต่
ก็เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันรุกเปลี่ยนกันรับ
เปลี่ยนกัน
มันจะใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามีการแตะตัวได้แล้วทำไงต่อ
เราไปแตะตัวแล้วสามารถกลับฝั่งเราได้เราก็ได้คะแนน
อ๋อนี่คือการให้คะแนน
ใช่แต่แต่ถ้าเรากลับไม่ได้เราก็คือเสียแต้มเราก็คือตาย
นับยังไงเอ่ย
ก็สมมติว่าหนูสัมผัสพี่ได้คนเดียวหนูก็คือได้แค่แต้มเดียวแต่ถ้าสัมสัมผัสได้สี่แต้มก็ได้สี่แต้มเลย
แต้มเดียว ก็คือถ้าสมมติว่าเราเข้าไปในสามสิบวิเราเปิดได้สี่คนก็ได้สี่แต้ม
ถ้าเปิดจับฝ่ายรุกได้เราก็ได้แค่แต้มเดียว แต่ถ้าเป็นฝ่ายรุกเข้าไปรุก
อ๋อ อ๋อคือฝ่ายรุกเนี่ยไปสัมผัสแล้วได้สี่แต้ม
แล้วสัมผัส ก็คือก็ได้สี่แต้มเลย
แต่ถ้าสมมุติว่าฝ่ายรับเนี่ยเปิดนี่คืออะไรเปิดนี่คือจับตัวไว้
ใช่ค่ะจับไม่ให้ข้ามฝั่ง
จับตัวไว้ ไม่ให้ข้ามกลับฝั่งคืออันนี้เราได้หนึ่งแต้ม
ใช่
เสียละฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเข้าไปทีเดียวเนี่ย โดนทั้งสี่คนแล้วได้คะแนนสี่แต้ม
ใช่ค่ะ
เคยได้ไหมสี่แต้ม
อ๋อเคยค่ะ
เคย
ใช่แค่เรามือเราสัมผัสเส้นเนี้ยเราก็ได้แต้มอะก็คือถือว่าเรากลับฝั่ง
อ๋อสัมผัสคือข้ามมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่ต้องเรียบร้อยค่ะตัวบางทีล้มเงี้ยมืออาจจะจับเส้นเงี้ยเราก็ได้แต้มอะค่ะ
อ๋อก็คือสัมผัสตัวในฝ่ายรับเรียบร้อยแล้วก็ปุ๊บแค่จับเส้นแล้วก็ได้แต้มแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้เจกี่คนก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะแล้วอย่างฟาวล่ะต่อเมื่ออะไรบ้างฮะ
ใช่ค่ะ ฟาวล์อ่าก็ คือการเปิดจับโดยการรัดคอ โดยไม่ให้อ่าผู้เล่นเปล่งเสียง
อ
ก็คือืฟาวล์
ม ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะห้ามรัดคอ
อ๋อต้องเป็นคอรัส เฮ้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 ไม่ใช่ คือรัดคอไม่ได้แล้วอะไรอีกมีมีอะไรอีกไหมฮะ
แล้วก็เอ่อเปิดจับแบบรุนแรงโดยที่แบบกรรมการเป่าให้หยุดเล่นแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อคือคุกวงในเลยเข้ามาปุ๊บจับทุ่ม
ใช่ กรรมการเป่าแล้วเราไม่สามารถที่จะเล่นหรือทำอะไรต่อได้ก็คือต้องหยุด
ฟาว
ใช่ค่ะ
ฟาวคือหยุด
ถ้าแต่ถ้ายังถ้าเป่าแล้วยังเล่นอยู่เหมือนกับยังรัดยังอะไรอย่างเงี้ยก็คือฟาวล์
ฝืน เสียงลมเราหมดล่ะหมดก่อนในสามสี่วิทำไง
อ่า ก็คือเสียงขาดถ้าเราเข้าไปแล้วเปล่งเสียงกรรมเขาจะมีกรรมการสามคนนะคะ
ครับ
เขาจะดูว่าเราเปล่งเสียงไหมได้ยินเสียงพูดไหมถ้าไม่ได้ยินก็คือเป่าเสียงขาดก็จะเสียแต้มหนึ่งเลยทันทีแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นฝ่ายรับทันทีเราต้องเปล่งเสียงในโทนเดียวกันนะคะ
อืม อ๋อก็คือ อ่ะกาบัดดี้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 ไม่ได้เอ้าต้องกาบัดดี้กาบัดดี้กาบัดดี้เป็นเสียงโทนเดียวกันหมด
ไม่ได้ ไม่ได้ ใช่ ใช่ค่ะ
การการแต่งตัวในการแข่งขันคือชุดนี้ไหมฮะ
ชุดนี้ค่ะ
รองเท้าไม่ใส่
รองเท้าไม่ใส่
ขนาดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะ
กว้างแปดยาวสิบเอ็ดค่ะ
กว้างแปดยาวสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
กว้างกว้างแปดอย่างนี้ยาวสิบเอ็ดแล้วก็กึ่งกลางใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มีมีเส้นแบ่งไหม
ไม่มีมีแค่นี้เลยค่ะ
มีแค่นี้เลย
แค่นี้
การแข่งขันมีแค่นี้
สำหรับบีชจะมีแค่นี้ค่ะ
คนที่ส่งเสียงเชียร์ในบรรยากาศจริงก็จะมีอยู่รอบๆใช่ไหม
อ่ามีรอบๆเลยค่ะ
เขาก็จะส่งเชียร์เสียงเชียร์ได้
ได้ปกติ
เรียกว่าในเรื่องของกฎกติกาเนี่ยก็พอจะเข้าใจแต่ถ้าพูดออกมาเนี่ยมันไม่เห็นภาพเดี๋ยวในช่วงหน้าอิ๋ว ช่วยแบบจัดให้พี่หน่อย เห็นว่าตรงนี้มีน้องๆมีทีมชาติมาด้วยใช่ไหมฮะ
ได้ ค่ะ
มาร่วมเล่นด้วยเอางี้คุณผู้ชมเดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาดูกันลงสนามเล่นจริงๆแล้วจะมีสภาพเป็นอย่างไรช่วงหน้าครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราพร้อมที่จะลงสนามกันแล้วแต่ก่อนอื่นเนี่ย มาดูหน้าตาทีมชาติกันก่อนอันนี้นักกีฬาทีมชาติหมดเลยใช่ไหมฮะอยู่ในทีมหมดเลย
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือยังไงที่เมื่อกี้ถามด้านในสองคนนี่คือ
อินค่ะ
อินแล้วก็สองคน
ก็คือคอน
คอน เวลาก่อนเล่นคือทำยังไงก่อนจับมือกันเลยเหรอ
จับมือก็
เตรียมไว้อย่างนี้เหรอจับอย่างนี้อันนี้คือจับเชน
จับงี้ ค่ะ
จับไว้แล้วก็
ก็เวลาเปิดบางทีมันอาจจะต้องเชนคู่ไงคะ
เชนคู่เวลาเปิดปุ๊บแล้วก็ต้องจับอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ก็เชนคู่
แล้วก็จับอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ให้คนมันไม่ได้ไปไหน
แต่ถ้าสมมติว่าเข้ามุมอย่างเงี้ยเราต้องปล่อยมือพร้อมที่จะเปิดแต่ถ้าขึ้นมา
พยายามล็อก
เราต้องจับเชน
จับเชนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยว พี่ให้หนูเล่นให้พี่ดูก่อนเดี๋ยวพี่จะอยู่แล้วก็อยู่ในทีมนี่แหละ
โอเคค่ะ ฝ่ายรู้ก่อนก็คือต้องเสี่ยงก่อนเราไม่ต้องเสี่ยงก็ได้เราใครรู้ก่อนก็ได้
อ่ะ พี่เป็นสุภาพบุรุษพี่ลุกก่อน
ฝั่งนู้น เรา อ่างั้นพี่ไปก่อนเลย
<laughs> ฮะพี่ไปก่อนเลยเหรอแล้วยังไงพี่ต้องพูดใช่ไหม
ใช่กาบัดดี้กาบัดดี้
กาบัดดี้กาบัดดี้กาบัดดี้ใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องอย่างนี้กาบัดดี้กาบัดดี้
กาบัดดี้กาบัดดี้
กาบัดดี้กาบัดดี้อย่างเงี้ยเว้นช่วงให้หายใจด้วย
กาบัดดี้อ่าโอเคนะโอเคนะ กาบัดดี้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  กาบัดดี้
เฮ้ยเฮ้ย
กาบัดดี้
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
อย่างนี้
พี่เขาตายแล้วพี่
ตายแล้วเหรอ
ไม่พี่พี่พี่คนนี้เขาออกนอกเส้นไปแล้ว
อ๋อก็คือตายไปสอง
เออได้คนเดียว
ได้คนเดียวโอเค
แล้วก็เปลี่ยนเอ่อเราเป็นฝ่ายรับให้เขาเข้ามาลุก
อ่าโอเค
ก็สลับกัน
มา ยังไง
พี่พี่ไม่ต้องขยับพี่ พี่ไม่ต้องขยับคือเราต้องอยู่มุมใครมุมเราเออมุมเราไม่ต้องขยับ
อ๋อเราต้องอยู่แค่นี้
ใช่
ไปอย่างนี้ไม่ได้นู่นไม่ได้
ไปได้แต่คือหมายถึงว่าพี่ไม่ต้องขยับไปหาเขาเราต้องอยู่แค่มุมเราอย่างนี้
อ๋อไม่ต้องใส่ไปหาเขาอ๋อ อ๋อพี่กลัวไปเองอ๋อโอเคมาคราวนี้เดี๋ยวลองลุกให้พี่ดูหน่อย
หนู
ใช่ โอ้โหมีทีมด้วย อันนี้คือหนึ่ง
อย่างนี้คือได้หนึ่งแต้ม
อ๋อ เอามาส่งมา กลับมาดีกลับมาดีเออไป สามสิบวิ
ต้องต้องดีๆใช่ไหมอ่ะกาบัดดี้กาบัดดี้
กลับมาดีกลับมาดี
หัวเราไม่ได้อย่างเงี้ยคือเสียค่ะ
หัวเราะไม่ได้เข้ามา โอ้ อันนี้คือเสียแล้ว
เสียแล้วก็คือ
เอาใหม่เหรอโอ้มึงโลด้วย อันนี้คือโดนทำอะไร ทำอะไร เป็นคนจีนเหรอ ไปแปะเมื่อสักครู่นี้แล้ว sample คราวนี้เอาจริงดีกว่ามา อ๋อนี่คือโดนแล้ว เนี่ยคราวนี้ผมบ้างดีกว่า อันนี้คือเสีย
เสีย
มันเป็นมุก
ห้ามออกนอกเส้นนะพี่
เฮ้ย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 
อย่างเงี้ย
อันนี้โดนแล้ว
จับเชน โดนแล้ว
โดนน้องเขาในเมื่อกี้ อันนี้คือยังไง
อันนี้ก็เราได้แต้ม
เราได้แต้มใช่ไหมเข้ามาทันใช่ไหม
ก็สามารถเราสามารถกลับฝั่งได้ก็คือเราได้แต้ม
อ๋อได้แต้มเอาละ
ได้แต้มค่ะ
ได้แต้มอ่า
สองแต้ม
สองแต้มด้วยแต่จริงๆเนี่ยเมื่อกี้คุยกับน้องเขา การแข่งขันแทบจะหน้าทิมกันเลยใช่ไหม ต้องกระเด็นออกอะไรรุนแรงมากกว่านี้เยอะถือว่าเจ๋งมากๆแต่ตอนนี้คุณผู้ชมเราไปดูดีกว่าว่าในการแข่งขันเนี่ยที่แท้จริงของทีมชาติเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูดีกว่านี่
Did you know รู้หรือไม่ กีฬากาบัดดี้ได้ถูกบรรจุเข้าเป็นกีฬาในระดับชาติในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด โดยแคว้นมหาราช เป็นรัฐที่บุกเบิกเป็นผู้นำกีฬากาบัดดี้มาบัญญัติไว้เป็นกีฬาในระดับชาติ และเป็นที่นิยมขึ้นเรื่อยๆในประเทศอินเดีย
You got me, you got me, got me out of control.
You got me out of control. I feel my stomach on a roll. I need my memory back, back. You got me stumbling fast. Let's make that nighttime last. I wanna dance like that. Ooh, I wanna dance like that.
โอ้โห สุดยอดมาก เนี่ยคุณผู้ชมฮะมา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  หลายคนนี่ประสบการณ์เข้ามาพร้อมๆกันไหม
ไม่
ใครเข้ามาหลังสุด ยกมืออ๋อเราเข้ามาหลังสุด ก่อนหน้านี้เป็นนักยกน้ำหนักหญิงใช่ไหม
โน้ตเลยค่ะ
อ๋อนักวอลเล่แล้วก็สำหรับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นล่ะบอกคุณผู้ชมนิดนึงเผื่อแบบกำลังดูแล้วฝากให้ช่วยกันเชียร์หน่อย
อ๋อ ก็ ก็มีเดือนธันวาคมนะคะการแข่งขันเอ่อกีฬาแห่งชาติค่ะ
อืมก็ต้องฝากเชียร์กันด้วย
ค่ะ
เนาะเพราะว่าน้องๆเขาทุ่มสุดตัวทุ่มเต็มที่ซ้อมกันเยอะไหม
ซ้อมเยอะเหมือนกันค่ะ
ช่วงนี้มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ก็ เช้าเย็นก็ซ้อมแล้วแต่ค่ะสองถึงสามชั่วโมงค่ะ
ครับ แล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับน้องๆที่ดูอยู่ถ้าเขาสนใจกีฬากาบัดดี้เนี่ยต้องเริ่มต้นยังไงมีช่องทางไหนติดต่อยังไงบ้างเชิญเลย
อืม ถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อมาที่สมาคมกาบัดดี้ได้เลยค่ะ
อืมนะครับเข้าไปในเขามีแฟนเพจมีอะไรยังไงไหม
มี Facebook
Facebook ชื่อว่าสมาคม
แฟนเพจ สมาคมกาบัดดี้แห่งประเทศไทยเลยค่ะ
อ๋อเข้าไปดูได้เลยนะว่าเขาเล่นยังไงฝึกซ้อมยังไงเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่มาสอนพี่โอ้โหเป็นความรู้ใหม่จริงๆเพิ่งเคยมานี่แหละกาบัดดี้ขอบคุณน้องๆมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับสมาคมกาบัดดี้แห่งประเทศไทยครับแล้วก็ขอบคุณสถานที่ครับการกีฬาแห่งประเทศไทยกกทครับสัปดาห์หน้าจะเป็นกีฬาอะไรและนี่ครับกาบัดดี้เป็นอีกหนึ่งกีฬาครับที่วันนี้ผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำความรู้จักสัปดาห์หน้าจะเป็นกีฬาอะไรต้องคอยติดตามครับสำหรับรายการ Sport Zabb ชูชูชู ลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกล้องไหนไม่รู้สวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับผมบาย
ข่าวฝากฝากข่าว ขอแสดงความยินดีกับเมสซี่เจ ชนาธิป สรงกระสินธ์นักฟุตบอลทีมชาติไทย ในการได้รับคัดเลือกเป็นผู้นำถือธงไตรรงค์นำทัพนักกีฬาไทยเดินเข้าสู่สนามในพิธีเปิดซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด ณ ประเทศสิงคโปร์ มาร่วมรุ้นและส่งเสียงเชียร์เป็นกำลังใจให้แก่กองทัพนักกีฬาไทยกันนะคะ